มงคลชีวิตธุรกิจการค้า ขอนำท่านมาไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือที่เฮียงบูซัว สำหรับคนทำธุรกิจการค้าจะให้สำเร็จ ว่ากันว่า จะต้องมาขอพรจากเจ้าพ่อเสือองค์จริงที่นี่ และส่วนใหญ่ เมื่อขอพรแล้วจะขอผงธูปตัวเล่าเฮียห่อกระดาษแดงติดตัวไปทำมาหากินทั่วโลก เมื่อสำเร็จก็มาบริจาคเงินร่วมกันก่อสร้างและจุดประทัดถวาย ที่ศาลเจ้าพ่อเสือ ซึ่งตัวเล่าเฮียมีทั้งหมด3องค์ องค์ดั้งเดิมนั้นเป็นองค์เล็ก สถานที่ออกจากคับแคบ จึงได้จำลองขึ้นมาอีก2องค์ เป็นองค์ใหญ่ สถานที่บูชาศาลเจ้าพ่อเสือที่ประเทศจีนนั้นมีอยู่หลายแห่ง แต่สำหรับชาวจีนแต้จิ๋วแล้ว จะนิยมมาไหว้ที่เหียงบูซัวอำเภอเหล็กฮง จังหวัดซัวบ๊วย แม้จะไกลออกไปจากซัวเถามากก็ตาม ซึ่งศาลเจ้าพ่อเสือที่เหียงบูซัวนี้ ท่านอยู่มาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่ง แล้วก็มีการซ่อมแซมมาโดยตลอด อาณาบริเวณ จากการยอดที่มีบริจาคจึงทำให้ใหญ่โตมโหฬาร มากขึ้นเรื่อยๆ ศิลปะที่น่าชื่นชม ในงานสถาปัตยกรรมต่างๆ อย่างเช่นงานจำหลักหินทางประตูเข้าเป็นรูปมังกร หรืองานประดับกระเบื้องที่อยู่บนยอดหลังคาหรือส่วนต่างๆ ก็นับว่าเป็นศิลปะยอดเยี่ยมอีกวัดหนึ่งของจีน ส่วนด้านหลังนั้น มีหอคอยที่สามารถขึ้นไปเยี่ยมชมและมองทิวทัศน์มายังด้านล่างได้ เรียกว่าหอคอยฮอกแซ สามารถเดินขึ้นไปเที่ยวชมได้ ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้า หวังว่าเมื่อประสบผลสำเร็จ ก็จะได้มาบูชาศาลเจ้าพ่อเสือที่นี่ด้วยกัน เจ้าพ่อเสือ ที่เมืองไทยนั้น ได้จำลองมาครั้งแรกอยู่ตรงเสาชิงช้า ที่มีพ่อค้าชาวจีนในไทยหรือชาวไทย มาเลสิงคโปร์มาสักการะกันมากมาย เป็นความเชื่อของชาวจีนแต้จิ๋ว ที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่เมืองไทย แล้วทำมาค้าขาย จะต้องมาไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือตรงเสาชิงช้านี้